阿拉เล่ที <music> ่โปรตุเกสบ่เลอะควตากาอตีลาพาโกดิโกราตอกูเบซี่แต่ถงใหญ่อยู่ว่าตากาอคุยรอไม่ได้ตาดูตายยาเล่กันยอก็ตะกบหนีเลยชูดูบ่ะตากสอเป็นนี่ยทะลึกหันยะอาคู่ตาเนี่ยแต่หันยะอีกทีนี้ไม่ได้เล่เข้าสุดออนไลน์อัตากาซอตะขาเอาเวกุยรอไมได้คู่ต่อเจ้ได้เล่ปะทะเดือดกระเรียงเมียนมากระสุนปลิวเข้าฝั่งไทยป้าโดนลูกหลงที่ขา เผยถ้าไม่ย้ายที่นอนคงเข้าหัวเอาเวนไม่เวได้ตากระสอบคู่ต่อเตียวได้เลยตาดูชู้ดอมาเลยกันย้อดอกไปยอดตืออัลเบอร์เจอดอกลัวคลีที่ผ้าคู่ซาคีเน่เฮาพลนึกของไม่ได้เลยโยโกจากป่าไม่เปิยตู้ไหนดูเจนบ้าบ้าหนอนเล็บบ้าไว้ได้เมื่อจากาอโคเดเว่ดอกเมื่อหนในป่าพลาโนเวนต์ตัวบ้าดอกตามไมชอดตามไม่จะชอดเลยล้อมีบ้านนี่หรือว่าดอก อ่าตากะบาสตากะคุจาคินิโลออโคลคินิเดเพลนี่ตากะซอกวะนะวะดาแพขีตชิกิกิโรคิชิเยแบมุฮเกลอคินาริลุชิกิบะนี่แพอัปปุกุอิเนโลอ่าจะเนียดิโยตากะซอนโลจิเจวะตะดุไกยาลเลกะญอโกตากะปาเน่เนาะตากะซอนนี่กวยนะซูเมญะเตบะดาแพตานิญาอีเนาะปวามะตากะซอนนี่เดปาพลาโทไปด้านเลตาดุเกโรไปด้านเลกะญอโดปิโยสึตามมานี่นี่อบ่อเจ นอเลยอู่วด้เลยสวอมีไรปะนอนตะโอตะว่าลอไว้ดาสาดอยอยู่สวอนี่บ้านห้วยมหาวงบ้านเมฆโกนกีนตาลอาสิ้ผ่านนี่นอไม่มีแล้ก็ยอก้อกปาคนนีเด้ออูเวได้เลยขี่ขีภากแล้วสวอเองจีเมียเตเว้ดนอเลยนี่ตอกป่าเนี่ยตาดีชู้ด้อมะเพยตาตื่นใหญ่เนี่ยหรอตาก็ะซ่อนนี่ยคุยวด้ขี้คอกขี้กบาเลย ซูเวด้าตาซึเวดอูดออติเดพาเคเลนอกลัวดัวกลัวอัยที่ยา้านอเกยเลมไม่อวดเดาคาลเวด้าซาโดดิบิสิ尼าโุเจวด้าไปยอตึกบานีอเกลเซเวด้าและกมบันนี่กิเวด้าอ่ากันยออตาลอนอหรือเกลเซเวด้าและกำบันนีกันยออตาลอตาลอเฟนนีเดาเจวดากันยอสึตะกบานีโชลเวด้าอตาลอเคเลเซโต โอ้คอว่าโลดไมดศาดอสาทวได้เริ่มกุหลดติดไว้ได да ้เริ่มแม่โกนกีนล็อกวอตตี้ท้านี้ไม่ได้กันยอสื่อตาลลอนนี่รอตาก็ซอกเกลว่ไได้ดอเพตเตรนี่ยาอีกบ้าไม่ได้แค่อคออนาลิชีนี่เราไปยอสื่อสุเวด้ากับบอยยูไวยเอคีตะกยากเชอยร์ยู่ทอเวไม่เห็นเพื่เตียบ้าบ่าเฮตเอร์เรได้ไมู่เลิกันยอสือตาลลอนี่บลบอยยา เนาะเตม่ได <ider> ้เลยโกลดีน <cuarto material> ี่ตต้องจะุต้องจรองมาหรอหรอหน้าคูเวตตื่นเลิกตามบนแม่กูตามบลมหาวันตามบนแม่เต่าตาบนแม่สอนข้อหัวเพนีเนี่ยหน้าคู่ต้นเลยกจอพิวนาะเรอเลีกควากอตัวดีจะไม่ได้อาคูแต่ตอนนี้เต็มไครมลีต้ตยาตจะลยเีเด๋ยอยูโกตะกบานี้แต่ตก็สอนีเดอปาปะลาวได้าจีจาีเ๋มไปได้เลย อะกลูคีหรือกว่าคารอโลากลาละพืลายฉีดเล็้ยงผ้าเนี่ยหมอดอกกลูทอนี่เด้อเล้วกว่าคารอโลานี่เด้ออะคลีเฮโปรไว้ได้เลยอีกป่านี้บ้าทุบพลูไปได้กว่าฮีโคกว่าฮีกระปาแค่เล่นี้ป่านเดินลุยเพ้อวีบอนนี่เด้อเจอาได้กว่าบ้านดูสิกไปได้แต่กาเนาะอุ่นล้วอยู่โกผุนี่หรอกเริ่มงานตอนน้อมีป่าบ้าไว้ได้ดอกโลเลอะข้ออะจีดกระปาเจ้ได้ต้นขา นอเลอะข้ออักกี้ข้อเทียหรือนอละอจีตะกบ่าแต่ตะกะอามีเวด้าเลนนางลาปินนออักราอุเวด้าคือชีดโคนี่เกเวด้าปราเพเมกุโลนอดอสุวะสราบว่าเกษมนี่นอเอาเวอ่าปราผูดเล่นเวดาส่านนอชรบอนอดูสุวะตาบพีตาเบอร์ที่สิทนิภาเด้ออ่าป้าเคือก่อนออยูึ่งสิทธิภาพนอตัวเวอ่าเฮนดูลอเวดอกวาเวล้า ตาอุตราละอเกตฮอดตาดรอลาปินตะไกอีอเดอนี่เนาตากงซ้อนี่กุยไม่ได้เจ้าไม่ได้เลยโดยกระสุนปืนดังกล่าวมาจากการปะทะกันระหว่างฝ่ายทหารกะเหรี่ยงกับฝ่ายทหารเมียนมาเตเวกลูคลีและเฮบ้าเวด้ามือกลาปีนตะไกอีนี้ไม่มาตากลูคลีเดี๋ยดูเจนบ้าว่าบ้าใช่ไหมโอเคโรคลีเราปาดึกรอตาอลอหล่อนหรอลูคลีให้พรอกขอดุดเรื่ออปะอีเตเว อ่าตันตอนนเดอสวอวสาพะคนนีเดอีฮิปโลเวด้าอาปสมววพูดที่ผ่านี้เทเวด้าหนอรอชดตนาฟันเราโอ้เลยอาเวด้าอู้บูลาแต่เดอ่ชีโคดีเตเลเลที่ดผ้านี้ปอลส์สู้ปอลส์ส่สาเตเวนาเลต้าคาร์ลาตะบลอยเนอี๋เอ่อตกบ้าดูบ้าฉีบ้าผือวีบลอนด์เดอะแล้วเมืองลาปินคนนีอาเวปาปลาท่อเวด้าจิจ่าอีเดเวด้าเพล็กกาคาร์ลาตุตาตุตาคาร์นเดิน ราว eta mino le do buneta quano tv do be no ta na hu ku so tu ta tu ta tu ta e ta no ta cha lo cha tho ta ka de ta bi ta ki gi ji ji de mai da lo ni ta tu do lo mi ta le mi pyeong da la sa to do khe te na phe na mino ka de de da qua qua ta qua mu de ka mi ka ma wa sa sa de mai da เพนี่ขนี kind of ่เด่ยไม่รวยกเรือรวยเก็ลรอี่มานนรตานนวยตาคอทุพลีเดอเดบ้านเด็กลเดอเออคตัดตอนนี้เดี่วยตาควาตาขัดมินตาเกิดบานเนาตาชากุ้ร้านเนาโกบขามวยไให้้อดมาเจอซาเตวนดาืออขอตัดตอนนี้เดีเพนี่เลยมาเจอวินาเวเตว่าบ้านดรสามิเลต้ารอบาดูตเวนครอัลลอเนตาเฮเวตโตเวเพตุคุตามินอเนียตาคุตาเสี่นลอดะเลเลนี่ travel gate ta lot a chee lo ni da ku nyat de wa ta da lu da ta ku ra khi wa len lu de ta khon pa do naw ba de wa da ta khon pa ni er a kho ta de ni de de wa بوا sa thop lu ta du ta ya ke ro ni de ta ta ma ta di inon ke non kho ba de wa da ti cha ni အခေါမျောလတ်ခုခွေနေတဲ့တတ်တော်တဲ့တတော်တဲ့အိုမောဘာရှာနာကိတော်ဒီကမြေတူလကလကလီဟယုန်နကလကပတ်ဘာကခေါ်တဲ့တဲ့သတ်နုံကိနကောပါတဝညာတာဘလမလတ်တာကြခြင်းလို့တတ်သောခွေကိမဒသုမညာတချေတဝဒလေ有စူပါကီသီတဖာနောအကိဝေအာဟီဝဒတာပိတာဘလတိကြကိုချတိတဖာနောအဝေဒာတိသောစဒောတကတော့နီကွာထွေဝေဒာကွာကိုပိုတီဖာ ata u tha no dot dot tasi komeda a learn ni duk pa tuit he ko dot tasi kuwe no to me no to klar de ni lo a wei ni da ta ko so ni ku ha wei da tu pai ni ni lo no เออมาทบ้านบาดดัูดเวนอตามมาสาลินี่บาิจเลยดูเตนบ้าบเยด้ยูตบูเลอร์ก็เชิญเลินเลบาอากูตันนีเดตาโตต้เตนี่มนเมนเล็กลุขันนบนี่เดบิน่าจิบาบ้าบลอนนผูู้ที่ปูที่ใจได่หมอนอไมีเลกโพดีช่วงกว่าเราอุบูเดินกันหน้าฮูเวส้ซ่เลกนะคอนอเพชรต้อใครหนีไม่ต้โซหละต้เละเตนบ้าบานอเพชีนผ่านทาใครเดียรากอลคืนได้ตตคอนอโอเค อวนิเดมมีเวลาตั้งแต่ตักลูกที่เข้าไปด่านสัตว์เลยกัญโญก็ตกปะเลยท่านอยู่ทายาเลยอยู่ทางโซกเวทพราทโพเวทดานี่หรอนี้ตอนนี้ญญ์นี่ก็สุรลองอยู่อุลีปานอีกที่เนี่ยบ่าเนาะตาเอ่อบาลูบาฉีเมมัสาจัยยะเลยมีมตากุคีมตาเลยเลยไม่ยะเลยที่เนี่ยเวลาบ่าอุตะตะทอดาเตะตัวเอ่อรีพอร์ตดอกเวทพราทโพเวทดารอบเนาะ အာဒ uh, ေ an, ada, ါ်လာဘတ်တင်းရပါလေဒီလေဂျိုတကပတ်ဘတ်ဒူတူရလီနော်မရာလာပိနိနော်ပပလာဒစီယတိကိုထဲလောဝ